เคยฝันครับว่าอยากเป็นทหารเหมือนกันครับ แต่ว่าเสียดายจริงๆเพราะว่าตอนไปคัดทหารเนี่ยแขนผมหักซะก่อน ก็เลยไม่ติด ก็เลยไม่ได้เป็นทหาร อ่า ตอนนี้ก็ได้ไปเรียนเป็นพ่อครัวครับ ก็เลยทำอาหาร แต่ว่าไม่ใช่ทหารคนละอันกัน แล้วก็เปลี่ยนความคิดใหม่ตอนนี้ อยากเป็นอวตารครับ <laughs> ล้อเล่น
ยังตอนแรกอยากเป็นกระเป๋ารถเมล์ เป็นความฝันสูงสุดในชีวิต โอ้มันเป็นความพยายามมาก คือเธอต้องเก็บเงินเรียกเรียกคนขึ้นชิดใน โหน อยู่ที่ลำบากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในในรถเมล์ แต่รู้สึกสนุกค่ะ รู้สึกแล้วก็มีเขาเล่นอันนี้เราชอบเล่นมากตอนเด็กๆค่ะ หลังจากนั้นโตขึ้นมาอยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ แต่เมื่อแต่เราดูกระจกหลายรอบแล้ว เปลี่ยนซะเถอะความคิดน่ะ นะคะ ก็ไม่สามารถเป็นได้นะคะ ปัจจุบัน เป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นนักเป็นค่ะเป็นนักร้องอยากเป็นนักร้องค่ะ ก็คือพอเริ่มโตมาก็เริ่มอยากเป็นนักร้องแล้วค่ะ ค่ะ อ๋อ
ยัง ด้านนี้ อ๋อโอเค ครับ ครับผมตอนตอนเด็กๆอยากเป็น พอแล้วครับโอเค ตอนเด็กๆอยากเป็นสไปเดอร์แมนครับ จริงๆ อยากเป็นมากๆเลยครับ รู้สึกว่าเป็นฮีโร่ที่เท่มาก คือตอนกลางคืนนี่แบบนอนฝันแบบละเมอแบบปีนข้างฝาเลยอะอยากเป็นแต่คือโตขึ้นมาคือ ใส่เสื้อผ้าเราไม่ค่อยสวยก็เลยอยากเป็นคนปกติครับ
คุณแจ็คครับเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ